คือพอมึงไม่รับเงินเดือนแล้วมึงไม่กะทำอะไร
พี่โล
หืม
เลยเลยครับมึงเจ็ดปีแล้วนะครับ
พี่ดูยอดผู้ติดเชื้อดิ
ก็ไม่ทำอะไร
อ่ะ
แม่งขึ้นสูงทุกวันนะ
ก็ออกไปได้ละครับไอแม่ย้อย
รัฐบาลทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
แล้วคืออย่างนี้หมอก็เหนื่อยดิพี่พวกหมอพยาบาล
เหนื่อยสุดๆนะมึงเหนื่อยมากกูพูดคำเดียวว่าเหนื่อยแต่ ที่ผ่านมาเนี่ยมีวันสำคัญของพยาบาลในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาที่ผ่านมาเนี่ยเป็นวันพยาบาลแห่งชาติซึ่งตรงกับวันเกิดของสมเด็จย่าในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ที่เขายกให้เป็นวันพยาบาลแห่งชาติเนี่ยเพราะตลอดชีวิตที่ท่านอยู่ท่านทรงงานด้านสุขอนามัยแล้วโครงการอีกหลายโครงการเพื่อยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนในประเทศให้ดียิ่งขึ้นโครงการที่เห็นได้ชัดที่สุดเนี่ยก็คือมูลนิธิพอสวหรือหมอกระเป๋าเขียว
คำนี้ก็เคยได้ยินนะพี่แต่เขาทำหน้าที่อะไร
พสวเนี่ยเป็นทีมแพทย์เคลื่อนที่ที่คอยดูแลประชาชนในถิ่นทุรกันดารเพราะทุกครั้งที่ท่านเสด็จเยือนในถิ่นห่างไกลอ่ะท่านจะนำทีมแพทย์ไปรักษาประชาชนในพื้นที่นั้นอีกด้วยมีการมอบทุนการศึกษาด้านการพยาบาลเพื่อส่งเสริมวิชาชีพในแต่ละพื้นที่ด้วยเขามีจัดกิจกรรมด้วยนะ จัดขึ้นครั้งแรกในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามโดยสองหน่วยงานคือสภาพยาบาลและสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทยกิจกรรมก็จะมีเดินเทิดพระเกียรติ บริการตรวจสุขภาพฟรีและมอบรางวัลให้กับหมอและพยาบาลและก็จัดต่อเนื่องกันมาทุกปี ดอกไม้ประจำวันพยาบาลแห่งชาติคือดอกปีบซึ่งมีสีขาวงดงามลำต้นใหญ่เปรียบเสมือนพยาบาลในชุดสีขาวที่พร้อมประกอบคุณงามความดีดุจดั่งกลิ่นหอมของดอกปีบ คำขวัญวันพยาบาลแห่งชาติการพยาบาลก้าวไกลเพราะน้ำใจเหล่าพยาบาลเสียสละและบริการตามปณิธานสมเด็จพระบรมราชินี